เจาะข่าวเด็ดโดยน้ำดื่มรีเจนซี่
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ประเด็นเด็ด7สีในวันอังคารที่ 26 ธันวาคม 2566 กับดิฉันบัวบูชาปุณณันท์ค่ะ ประเด็นแรกของเราในวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมไปเปิดยุทธการสยบไพรีปราบสมุทรค่ะ ขยายผลคดีผู้ต้องหาที่กระโดดน้ำบางปะกงหนีการจับกุมขณะที่เตรียมลำเลียงไอซ์คีตามีน 2.2 ตันผ่านทางเรือ เตรียมส่งต่อประเภทที่ 3 นะคะซึ่งตอนนี้มีการเปิดแผนล่ากัปตันตุ้ย ซึ่งเป็นผู้สั่งการหลังถูกซัดทอด แล้วก็สามารถยึดอายัดทรัพย์ได้กว่า 140 ล้านบาททีเดียว เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้กันนะคะ จากคุณรัตนกรโต๊ะหมัดกันค่ะ
ช่วงเจาะเกาะติด ร่วมเจาะเกาะติดโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
ข้อมูลที่ได้มาทุกคนก็อ้างว่าชื่อพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงแต่ไม่รู้ว่าชื่อจริงคือใครเป็นใครทำให้ดีแล้วกันครับถ้าทำไม่ดีก็เดี๋ยวเจอกัน
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดหรือปส.เปิดยุทธการสยบภัยรีปราบสมุทรล่ากัปตันตุ้ยและพ่อเลี้ยงผู้สั่งการแก๊งค้ายานรกขยายผลจากคดีผู้ต้องหาวิ่งหนีไม่คิดชีวิตกระโดดลงน้ำบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราขณะตำรวจปส.เข้าจับกุม
ลงเรือไปเลยลงเรือไปเลย
ขณะนั้นปส.ยึดไอซ์คีตามีน 2.2 ตันก่อนส่งต่อไปยังน่านน้ำสากลกระจายประเทศที่ 3 พร้อมจับกลุ่มผู้เกี่ยวข้องบนเรือ 14 คนจากการสอบสวนพบผู้มีความผิดจริง 6 คนสัดทอดไปหากัปตันตุ้ยอ้างว่าเป็นผู้สั่งการและมีพ่อเลี้ยงเป็นตัวการใหญ่เหนือกัปตันตุ้ยไปอีกทีปส.สืบประวัติกัปตันตุ้ยถึงกับอึ้งพบเป็นนักเดินเรือชื่อดังธุรกิจแน่นจากการข่าวพบว่าตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงปัจจุบันลอบขนยาเสพติดมาแล้วไม่ต่ำกว่า 7 ครั้งเปิดยุทธการสยบภัยรีปราบสมุทร ที่จังหวัดชลบุรีแต่กัปตันตุ้ยไว้ ไปเพื่อนบ้าน
เข้า2 ทุ่มใช่ไหม3 ทุ่มเขาก็ออกจากที่พักไปแล้ว นะพอไปเช็คกล้องย้อนหลังก็รู้ว่ากล้องที่ร้านน่ะ ก็พอรู้ข่าวปุ๊บก็ไปเลยข้อมูลที่ได้มาทุกคนก็อ้างว่าชื่อพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงแต่ไม่รู้ว่าชื่อจริงคือใครเป็นใคร ซึ่งตรงนี้ก็ เราก็กำลังพยายามแกะอยู่ว่าจะไปถึงได้ไหมนะครับแต่ก็อาจจะอ้างกันขึ้นมาก็ได้ตัวพ่อเลี้ยงเองอาจจะเป็นตัวกัปตันเองก็ได้เราก็ไม่รู้ทำให้ดีแล้วกันครับถ้าทำไม่ดีก็เดี๋ยวเจอกัน
ปส.เปิดแผนล่าต่อจับกลุ่มนายอนุรุตซึ่งเป็นตัวการสำคัญอีกคนและมีฐานะเป็นลูกน้องของกัปตันตุ้ยได้ที่บ้านพักในจังหวัดสมุทรปราการโดยนายอนุรุตทำหน้าที่ประสานงานแต่เจ้าตัวยังให้การภาคเศษแม้หลักฐานจะชี้ชัด จากการปฏิบัติครั้งนี้ปส.สามารถยึดอายัดทรัพย์ทั้งรถหรูอาวุธปืนทองรูปพรรณเงินสดพระเครื่องมูลค่าไม่ต่ำกว่า140 ล้านบาท ยาเสพติดยิ่งจับยิ่งทะลักรัฐบาลตั้งเป้าภายใน1 ปีต้องกวาดล้างให้เป็นรูปธรรม
เนื่องจากรัฐบาลมีนโยบายจะแก้ปัญหายาเสพติด ให้เห็นผลอย่างจริงจังภายใน1 ปี โดยแก้ แบบครบวงจร ยาเสพติดเป็นอาชญากร ที่ทำรายได้ อันดับหนึ่งของโลกนะ ดังนั้นยาเสพติดจึงเป็นปัญหาอาชญากรรมของคนทุกคนครับ
ต้องจับตาแผนการปราบปรามของรัฐบาลจะเดินหน้ากวาดล้างให้เป็นผลได้ตามเป้าหรือไม่เพราะปัญหายาเสพติดแก้กันมาแล้วหลายรัฐบาลแต่ปราบเท่าไหร่ก็ยังไม่หมดไปเสียทีรัตนกร โตมัด รายงาน
ยังอยู่กันในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะยิ่งเฉพาะในช่วงปีใหม่แบบนี้ด้วยค่ะทำให้ตำรวจต้องมีการจับตาถึง 12 ช่องทางชายแดนจังหวัดเชียงใหม่สกัดขนยาเสพติดเข้าไทยในช่วงปีใหม่นี้แค่ 2 เดือนนะคะคุณผู้ชมตำรวจเนี่ยสามารถตรวจยึดยาบ้าได้แล้วกว่า 30 ล้านเม็ดทีเดียวค่ะ พลโทนฤทธิ์ถาวรวงศ์แม่ทัพน้อยที่ 3 ในฐานะผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือลงพื้นที่หน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพค่ายพิชิตปรีชากรอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่พร้อมประชุมฝ่ายทหารตำรวจปปส.และฝ่ายปกครองในการสกัดกั้นป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนก่อนหยุดยาวในช่วงเทศกาลปีใหม่พลโทนฤทธิ์เน้นย้ำนะคะถึงมาตรการเฝ้าระวังและป้องปรามเพิ่มความถี่ในการลาดตระเวนตามจุดเสี่ยงเพื่อสกัดกั้นขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดขณะเดียวกันค่ะขอให้กำลังพลปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถโดยกองกำลังผาเมืองดูแลพื้นที่ชายแดน 5 อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ที่มักจะเป็นเส้นทางลำเลียงยาเสพติดจากแหล่งผลิตเข้ามาพักคอยตามแนวชายแดนมีพื้นที่เฝ้าระวังเข้มข้น 12 ช่องทางเพื่อสกัดกั้นการนำเข้ายาเสพติดโดยตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมจนถึงปัจจุบันผลการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดจำนวน 36 ครั้งจับกุมผู้ต้องหาได้ 40 คนเสียชีวิต 20 ศพตรวจยึดของกลางเป็นยาบ้ากว่า 30 ล้านเม็ดเฮโรอีน 1.3 กิโลกรัมและฝิ่นดิบ 5.1 กิโลกรัมค่ะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้าจะพาไปอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดนราธิวาสกันนะคะแม้ว่าบางจุดเนี่ยน้ำจะลดลงแล้วแต่ว่าบางจุดเองน้ำยังคงท่วมสูงรวมไปถึงจะพาไปติดตามภารกิจการช่วยเหลือชาวบ้านที่ติดอยู่ในบ้านออกมาไม่ได้ด้วยติดตามครู่เดียวค่ะ
โอกาสก้าวเข้าสู่การเป็นนักแสดง พิธีกร ศิลปิน อยู่ตรงหน้าคุณแล้ว คุณพร้อมหรือยัง เริ่มต้นก้าวแรกสู่การเป็นนักแสดงมืออาชีพกับ t e r o Performance Course สถาบันสร้างสรรค์นักแสดงศิลปิน หลักสูตรโดยคณาจารย์สอนการแสดง ผู้กำกับละคร และครูนักดนตรีมืออาชีพ พบกันที่ห้องเรียนตึกมีเดียสตูดิโอ ช่อง 7 สอบถามรายละเอียด โทร 065 214 1666
ลูกชิ้นปลาไต้กงผลิตจากเนื้อปลา 100% ละมุนลิ้น อร่อยจนวางไม่ลง เต้าหู้ปลาจันหลา เหนียวนุ่มจากถั่วเหลืองและเนื้อปลา อุดมด้วยคุณค่าจากโปรตีนซาลาเปาปลาไส้เห็ดหอม เหนียวนุ่มจากถั่วเหลืองและเนื้อปลา ปลาหมึกหวานต้มน้ำตาลโตนด มีเนื้อสัมผัสเหนียวนุ่ม และยังมีกุนเชียงปลายี่สกสมุนไพรฟักข้าวและสมุนไพรดั้งเดิม สั่งซื้อของดีของอร่อยได้ที่ thailandpostmart.com ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำสแกนเลย สินค้าเหล่านี้หาซื้อได้ไม่ยากอีกต่อไป เพราะเรารวมไว้ที่นี่ ไส้อั่วคุณยายประภัย ไส้อั่วที่มีเนื้อเน้นๆ รสชาติหอมเครื่องแกง ใหม่สดสะอาดกว่าใครอ่องปู หอมปูนาและมันเค็มนิดๆ กินข้าวเปล่าก็อร่อย หรือกินคู่กับผักก็ได้ ปลาหมึกหวานต้มน้ำตาลโตนด มีรสชาติกลมกล่อมกลิ่นหอมและสีสันสวยงามน่ารับประทาน น้ำพริกนรกปลาสลิดทำจากปลาสลิดทอดกรอบทั้งตัวและนำมาบดพร้อมก้าง มีรสเผ็ดจัดจ้านน่ารับประทาน ปลาสลิดทอดบางบ่อเลี้ยงปลาสลิดแบบธรรมชาติทำให้เนื้อปลาสลิดของที่นี่เหนียวอร่อย จึงทำให้ปลาสลิดที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องรสชาติเป็นเวลานาน และยังมีเนื้อปลาสลิดอบกรอบและก้างปลาสลิดทอดกรอบอีกด้วย สามารถสั่งซื้อได้ที่ thailandpostmart.com ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำนะ
สั่งให้ปู่ด้วย
คนเคยมีความฝันอยากเล่นดนตรีได้ พ่อแม่หลายคนอยากมอบความสุขของการเล่นดนตรีให้กับลูกหลาน เพราะการเล่นดนตรีส่งผลดีต่อสมอง ร่างกาย อารมณ์ และที่
กลับมาช่วงนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ที่จังหวัดนราธิวาสกันนะคะแม้ว่าตอนนี้หลายพื้นที่ระดับน้ำเนี่ยเริ่มที่จะลดลงแล้วแต่ว่าบางจุดน้ำยังคงท่วมสูงอยู่นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดภารกิจในการช่วยเหลือชาวบ้านที่ตอนนี้ติดอยู่ในบ้านไม่สามารถออกมาได้ต้องเข้าช่วยเหลือหลายครอบครัวทีเดียวติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณเตชวัฒน์สุขรักกันค่ะ
หลังน้ำป่าไหลหลากจากต้นน้ำตอนบนจังหวัดนราธิวาสลงปลายน้ำเขตอำเภอเมืองโดยเฉพาะที่ตำบลลำพูรอยต่ออำเภอระแงะจุดนี้ในหมู่บ้านน้ำท่วมสูง 2-3 เมตรชาวบ้านที่ติดอยู่ในบ้าน2 วันร้องขอความช่วยเหลืออพยพออกไปอยู่ในที่ปลอดภัยทำให้อาสามูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่องเสียเสี่ยงตึงหาดใหญ่และมูลนิธิช่องเต็กเสี่ยงตึงพัทลุงวางแผนเข้าช่วยเหลือชาวบ้านกลุ่มนี้ อาสากู้ภัยใช้เรือท้องแบนลัดเลาะตามถนนในหมู่บ้านสวนปาล์มน้ำมันสวนยางพาราที่น้ำยังท่วมสูงกระทั่งไปพบชาวบ้าน2ครัวเรือนมากกว่า10คนที่รออพยพ หลังจากถูกน้ำท่วมมากว่า2วันนะครับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับประมาณ10กว่าคนได้แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับว่าต้องการที่จะออกไปพื้นที่ภายนอกเนื่องจากภายในบ้านนะครับมีทั้งผู้สูงอายุมีทั้งเด็กนะครับรวมทั้งผู้พิการอาศัยอยู่ในบ้านและขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องนำเรือท้องแบนเข้ามาช่วยเหลืออพยพชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ออกไปสู่พื้นที่ภายนอกครับ อาสากู้ภัยต้องค่อยๆรับตัวผู้สูงอายุผู้พิการและเด็กลงจากบ้านมานั่งอยู่ในเรือเพราะน้ำยังท่วมสูงและการช่วยเหลือก็รับชาวบ้านได้เที่ยวละ 5-6 คนจึงต้องไปรับชาวบ้าน2เที่ยว เมื่อถึงที่ปลอดภัยน้ำลดระดับลงแล้วก็ต้องค่อยๆประคองผู้สูงอายุผู้พิการลงจากเรือด้วยความระมัดระวัง แม่เด็กอายุ10 เดือนเผยหลังตนและคนในครอบครัวติดอยู่ในบ้าน2วันก็เดือดร้อนมากก่อนที่จะมีตำรวจนำข้าวเข้าไปแจกแต่ไม่สามารถอพยพออกจากบ้านได้เพราะเรือลำเล็กและวันนี้เริ่มอยู่ไม่ได้นมลูกกำลังจะหมดไม่มีไฟฟ้าใช้จึงต้องร้องขอความช่วยเหลือ
ก็อดข้าวตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ฝนตกแล้วก็มาได้กินเมื่อคืนประมาณ2 ทุ่ม มีพวกตำรวจเขาเอาข้าวมาให้แต่เขานำเราออกไม่ได้ค่ะ
วันนี้ทำไมเราถึงตั้งใจที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่
เพราะว่าลูกนมหมดแล้วก็แก อยู่ไม่ได้ไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเลย ก็ ลูก10 ขวบไป10 เดือนค่ะก็ดีใจค่ะอย่างน้อยๆลูกได้ปลอดภัยเพราะว่าเราอดได้แต่ว่าลูกอดนมไม่ได้
น้ำท่วมรอบนี้ชาวบ้านบอกว่าหนักสุดรอบ50ปีโดยยืนยันจากคำบอกเล่าผู้สูงอายุว่าครั้งแรกเมื่อปี 2510 และขณะนี้แม้ระดับน้ำจะลดลงแต่ก็ยังกังวลว่าจะมีน้ำป่าไหลหลากซ้ำเนื่องจากพื้นที่ตอนบนยังมีฝนตกแต่หากรัฐบริหารจัดการดีก็เชื่อว่าจะรับมือได้
เท่ากับว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองประวัติศาสตร์ ที่ว่า ความสูงของน้ำ ระดับของน้ำจะเท่ากับรอบที่ผ่านมา
เรากังวลไหมว่าจะมีรอบใหม่ที่มันจะหลากลงมา
กังวลมากเพราะว่ามันทันได้เกิดขึ้นครั้งแรกครั้งที่สองมันครั้งต่อไปมันต้องตามมาอยู่แล้ว
ครับแล้วในปีนี้เนี่ยเรากลัวไหมว่าเดี๋ยวอย่างฝนที่ตกหนักเมื่อวานเนี่ยมันจะหลากมาอีกรอบนึงอีกวันสองวันเนี่ย
ถ้า ระบบการป้องกันดี มันก็อาจจะช่วยทุเลาได้
เหตุการณ์น้ำท่วมนอกจากคนเดือดร้อนสัตว์เลี้ยงก็เดือดร้อนเช่นกันเช่นสุนัขตัวนี้อาสากู้ภัยพบติดอยู่บนต้นปาล์มน้ำมันจึงไปช่วยเหลือออกมาได้แต่เมื่อวางลงบนพื้นถึงกับอ่อนแรงจะล้มลงจนต้องอุ้มไปให้ชาวบ้านช่วยกันดูแล เฉลิมพลอินทกรถ่ายภาพ เตชวัฒน์สุขรักทีมข่าวภูมิภาครายงาน
ต้องบอกว่าข่าวนี้นะคะเป็นวินาทีชีวิตของสองหนุ่มเมียนมาหลังถูกกระแสน้ำในคลองรอหนึ่งที่ไหลเชี่ยวเนี่ยนะคะซัดไปไกลกว่า500 เมตรแต่ว่าเคราะห์ดีนะคะที่เขารอดชีวิตมาได้ผ่านการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ค่ะไปดูภาพการช่วยเหลือกันนะคะตำรวจสภ.หัดใหญ่รับแจ้งมาค่ะว่ามีคนตกน้ำอยู่บริเวณสะพานข้ามคลองรอหนึ่งตำบลควนลังอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาและถูกกระแสน้ำพัดลอยไปไกลกว่า500 เมตรจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมประสานหน่วยกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสียเสี่ยงตึงหัดใหญ่และหน่วยกู้ชีพเทศบาลเมืองควนลังในที่เกิดเหตุค่ะพบกับชายชาวเมียนมา2คนอายุ 35 ปีและ 29 ปีลอยคออยู่ในคลองใกล้กันนะคะพบกับตอม่อสะพานสองคนนั้นอยู่ในสภาพอ่อนแรงเลยค่ะเนื่องจากว่าถูกกระแสน้ำพัดไปไกลจากจุดที่ลงไปประมาณ500 เมตรเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ใช้เชือกมัดห่วงยางและโยนไปให้ทั้งสองคนเกาะและประคองตัวเองขึ้นมาจากน้ำสอบถามเบื้องต้นค่ะสองคนเนี่ยเป็นแรงงานสัญชาติเมียนมาที่ทำงานก่อสร้างอยู่ในละแวกดังกล่าวโดยช่วงเกิดเหตุทั้งสองคนได้ลงไปในคลองรอหนึ่งเพื่อจะอาบน้ำแต่ว่าถูกกระแสน้ำที่ไหลแรงพัดลอยออกไปไกลกว่า500 เมตรเนื่องจากว่าตอนนั้นมีฝนตกหนักกระแสน้ำไหลเชี่ยวกว่าปกตินะคะแต่ว่าเคราะห์ดีค่ะที่สามารถประคองตัวได้แล้วก็ไปเกาะอยู่ตรงต่อหม้อสะพานแล้วก็เคราะห์ดีอีกมีคนเห็นเพราะหากเป็นช่วงดึกอาจไม่มีใครเห็นก็เป็นได้และอาจจะถูกกระแสน้ำพัดไปไกลกว่านี้หรืออาจจะเสียชีวิตไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะชาวบ้านที่หาดเกาะโหลนจังหวัดภูเก็ตออกมาร้องเรียนค่ะบอกว่าช่วยไปตรวจสอบหน่อยนะคะหลังจากมีพฤติการของเจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่ราวัยแล้วก็พวกหลังร่วมกันออกทะเบียนบ้านให้กับเศรษฐีนีรายหนึ่งเข้าไปเป็นเจ้าของที่ริมชายหาดมูลค่ากว่า100 ล้านบาททีเดียวค่ะ นายกฤษดาอินทมระทนายความแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่หาดเกาะโหลนอำเภอราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะคะตำบลราวัยค่ะอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเข้าไปพบกับพนักงานสอบสวนบก.ปปป.เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐกับพวกที่ร่วมกันออกเลขที่บ้านและทะเบียนบ้านให้กับเศรษฐีนีคนหนึ่งเพื่อเข้าไปเป็นเจ้าของบ้านริมชายหาดเกาะโหลนบนเนื้อที่กว่า4ไร่มูลค่ากว่า100 ล้านบาทแต่ว่าบ้านหลังดังกล่าวนะคะเป็นเพียงกระต๊อบหรือว่าขนำที่ไม่สามารถออกเลขที่บ้านแล้วก็ทะเบียนบ้านได้จึงแสดงให้เห็นถึงเจตนาแอบแฝงที่ต้องการยึดครองที่ดินชายหาดซึ่งถือว่าเป็นความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบค่ะชาวบ้านจึงอยากให้ตำรวจบก.ปปป.ดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องทั้งเจ้าหน้าที่รัฐและเศรษฐีนีคนดังกล่าวในความผิดตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อปกป้องทรัพยากรธรรมชาติไม่ให้ถูกบุกรุกหาผลประโยชน์นั่นเองนะคะ ช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้านะคะจะพาบินไปที่เยอรมนีค่ะหลังจากต้องเผชิญกับฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำท่วมสูงต้อนรับวันคริสต์มาสกันเลยทีเดียวติดตามครู่เดียวค่ะ
อยากทำสิ่งที่รักต้องใส่ใจตัวเอง และเสริมด้วย Ensure Go แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งที่มี HMB พร้อมโปรตีนคุณภาพดี และสารอาหารที่หลากหลาย ที่มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน
โอกาสก้าวเข้าสู่การเป็นนักแสดง พิธีกร ศิลปิน อยู่ตรงหน้าคุณแล้ว คุณพร้อมหรือยัง เริ่มต้นก้าวแรกสู่การเป็นนักแสดงมืออาชีพกับ t e r o Performance Course สถาบันสร้างสรรค์นักแสดงศิลปิน หลักสูตรโดยคณาจารย์สอนการแสดง ผู้กำกับละคร และครูนักดนตรีมืออาชีพ พบกันที่ห้องเรียนตึกมีเดียสตูดิโอ ช่อง 7 สอบถามรายละเอียด โทร 065 214 1666
ลูกชิ้นปลาไต้ก๋งผลิตจากเนื้อปลา 100% ละมุนลิ้น อร่อยจนวางไม่ลง เต้าหู้ปลาจันหลา เหนียวนุ่มจากถั่วเหลืองและเนื้อปลา อุดมด้วยคุณค่าจากโปรตีนซาลาเปาปลาไส้เห็ดหอม เหนียวนุ่มจากถั่วเหลืองและเนื้อปลา ปลาหมึกหวานต้มน้ำตาลโตนด มีเนื้อสัมผัสเหนียวนุ่ม และยังมีกุนเชียงปลายี่สกสมุนไพรฟักข้าวและสมุนไพรดั้งเดิม สั่งซื้อของดีของอร่อยได้ที่ thailandpostmart.com ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำสแกนเลย สินค้าเหล่านี้หาซื้อได้ไม่ยากอีกต่อไป เพราะเรารวมไว้ที่นี่ ไส้อั่วคุณยายประภัย ไส้อั่วที่มีเนื้อเน้นๆ รสชาติหอมเครื่องแกง ใหม่สดสะอาดกว่าใครอ่องปู
คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ที่ภาคใต้ของเราเท่านั้นที่ต้องเผชิญกับฝนตกหนักนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะที่รัฐบาวาเรียนะคะที่ทางตอนใต้ของเยอรมนีตอนนี้ก็เผชิญกับฝนตกหนักต้อนรับวันคริสต์มาสเลยนะคะประชาชนในเมืองคาวมูนส์ในรัฐบาวาเรียทางตอนใต้ของประเทศเยอรมนีต้องเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมในวันคริสต์มาสหลังจากมีฝนตกลงมานะคะก็ทำให้แม่น้ำนาอับที่อยู่ใกล้เคียงกันเอ่อท้นตลิ่งขึ้นมาโดยมีการเผยภาพแสดงให้เห็นถึงถนนใกล้กับริมฝั่งแม่น้ำถูกน้ำท่วมในช่วงเที่ยงวานนี้ซึ่งเป็นวันคริสต์มาสหรือว่าไวท์นักเทนนะคะนอกจากนี้ค่ะตามพื้นที่สวนแล้วก็ห้องใต้ดินของบ้านหลายแห่งถูกน้ำท่วมแม้ว่าตอนนี้จะมีการนำเอาแผ่นไม้มากั้นบริเวณประตูแล้วขณะที่หน่วยฉุกเฉินของเยอรมนีเร่งเข้าช่วยเหลือพลเรือนและสูบน้ำออกจากพื้นที่หลายแห่งเบื้องต้นยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ ทางศูนย์บริการข้อมูลน้ำท่วมของเยอรมนีระบุด้วยค่ะว่าแม่น้ำในเขตพาลาตินาเตอร์ตอนบนเนี่ยนะคะหนึ่งในเขตบริหาร 7 แห่งของบาวาเรียซึ่งปกติแล้วจะมีระดับน้ำอยู่ที่ 1.5 เมตรในวันคริสต์มาสแต่ว่าตอนนี้ค่ะระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเกิน 3 เมตรและคาดว่าจะเพิ่มทะลุ 4 เมตรในช่วงเย็นวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นก่อนที่น้ำจะค่อยๆลดลงนะคะ คุณผู้ชมคะอดีต2นักเตะทีมชาติไทยของจังหวัดสุพรรณบุรีพาเราไปชมแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดสุพรรณบุรีกันนะคะบำรุงบุญพรหมและเทพบุตรรอดแก้วอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยค่ะสองคนนี้เนี่ยเขาเป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขาวันนี้เนี่ยพาไปชมแหล่งท่องเที่ยวจุดแลนด์มาร์คใหม่ของเมืองอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นคิงคองยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีสกายวอล์คพระใหญ่สลักหินวัดช่องเขาทำเทียมเพื่อพัฒนาส่งเสริมการท่องเที่ยวสู่สากลค่ะทางบำรุงบุญพรหมเนี่ยนะคะเปิดเผยบอกว่าจังหวัดสุพรรณบุรีถือว่าได้ดำเนินการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้มีความน่าตื่นตาตื่นใจทั้งพระพุทธปุษคีรีศรีสุวรรณภูมิพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผารวมไปถึงยังเป็นจุดเช็คอินจุดถ่ายภาพและสร้างมิติด้านการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ในพื้นที่ด้วยค่ะ ส่วนผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะนัด Boxing Day หรือว่านัดเปิดกล่องของขวัญคู่แรกที่จบลงไปนิวคาสเซิลแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์1-3ส่วนอีก2คู่ที่ตอนนี้กำลังแข่งขันกันอยู่ค่ะบอร์นมัธกับฟูแล่มและเชฟยูไนเต็ดกับลูตันทาวน์ส่วนคู่เบิร์นลีย์พบลิเวอร์พูลแข่งขันเวลาเที่ยงคืนครึ่งและคู่ดึกแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะคะเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่าแข่งขันกันในเวลาตี 3นี้ค่ะ หมดเวลาของประเด็นเด็ด7สีแล้วนะคะบูบูชาและทีมงานลาไปก่อนพบกันในคืนพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ